วันแซนโดนตาหรือว่าวันศาสตร์เดือนสิบของชาวไทยเชื้อสายเขมรนะคะช่วงเวลาที่ลูกหลานที่จะไปทำงานต่างถิ่นจะเดินทางกลับมาหาครอบครัวอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาเพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลแก่บรรพบุรุษแสดงออกถึงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณค่ะ
อนุมีสาโดนตาพิสเมมะ วงตาพระไวใน เมียนตุลมี
วันแซนโดนตาหรือวันเซ่นไหว้บวงสรวงบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วของชาวไทยเชื้อสายเขมรโดยคำว่าแซนหมายถึงการเซ่นไหว้การบวงสรวงคำว่าโดนหมายถึงย่าหรือยายและคำว่าตาหมายถึงปู่หรือตา วันแซนโดนตาถือเป็นวันศาสตร์เดือนสิบของชาวไทยเชื้อสายเขมรในช่วงเวลานี้ลูกหลานชาวไทยเชื้อสายเขมรที่เดินทางไปในพื้นที่ต่างๆจะเดินทางกลับมาหาครอบครัวอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาเพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลแก่บรรพบุรุษเป็นการแสดงถึงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ทั้งนี้ชาวไทยเชื้อสายเขมรมีความเชื่อว่าเมื่อถึงวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบประตูยมโลกจะเปิดเพื่อให้ผู้รับกรรมที่อยู่ในนรกได้เดินทางออกมาเยี่ยมญาติได้ชาวไทยเชื้อสายเขมรจึงได้จัดทำอาหารขนมข้าวต้มในตอนเย็นของวันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนสิบและพอรุ่งเช้าวันที่สิบห้าค่ำเดือนสิบก็จะนำอาหารขนมข้าวต้มไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลที่วัดเรียกว่าวันเบนตุดโดยเชื่อว่าผีจะออกมาจากยมโลกได้สิบห้าวันหลังจากนั้นต้องกลับไปรับกรรมในยมโลกตามเดิมจากวันเบนตูดนับไปอีกสิบห้าวันจะตรงกับวันแรมสิบสี่ค่ำเดือนสิบของทุกปีคือวันเบนทมซึ่งเป็นวันที่ประกอบพิธีแซนโดนตาโดยเตรียมอาหารผลไม้หมากพลูใส่กระทงเล็กๆหลายใบและจะใส่กระทงใบใหญ่สักสองใบนำมาตั้งไว้นอกรั้วบ้านในวันแรมสิบห้าค่ำเพื่อให้ผีที่ไม่มีญาติรวมถึงเซ่นไหว้ศาลปู่ตาประจำหมู่บ้านเซ่นไหว้ศาลพระภูมิประจำบ้านประกอบพิธีกรรมแซนโดนตาที่บ้านและประกอบพิธีกรรมที่วัด เพื่อให้บรรพบุรุษรับผลบุญกุศลที่อุทิศไปทำให้บ่วงกรรมที่มีบรรเทาลงซึ่งชาวไทยเชื้อสายเขมรยึดถือประเพณีนี้สืบต่อกันมาอย่างยาวนานด้วยความเชื่อที่ว่าบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วจะอวยพรให้ญาติหรือลูกหลานมีความสุขความเจริญประกอบอาชีพและประสบความสำเร็จ จินดาพรคล้ายคลึงสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์รายงาน